พบกับช่อง JieJah Channel วันนี้จันก็พาทุกคนมาที่ห้วยไร่อีหลีน่าของไอ้ก้องห้วยไร่นะคะ วันนี้จันก็มากับเพื่อนแล้วก็ครอบครัวของเพื่อนนะคะ ห้วยไร่อีหลีเด้อ <laughs> ห้วยไร่ อีหลีน่านะคะ อยู่ที่อำเภอ วานรนิวาสนะคะ จังหวัดสกลนคร ซึ่งตั้งอยู่น่าจะอยู่ใน อำเภอห้วยไร่ใช่ไหมคะ เอ๊ะหรือว่าตำบลห้วยไร่นะ แต่ยังไงก็ ที่นี่ก็คือห้วยไร่อีหลีน่านะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศรอบๆนะคะ มีเต็นท์ให้นั่งพักนั่ง ทานอาหารกับครอบครัวนะคะสำหรับคนที่ วันหยุดไม่รู้จะไปไหนก็สามารถมาเที่ยวที่นี่ได้นะคะ บรรยากาศ ก็ ดีค่ะ รู้สึกว่าได้มาพักผ่อนค่ะ ผ่อนคลายมากๆ สำหรับวันนี้ก็ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ เป็นวันอาทิตย์อาจจะเพราะช่วง อาจจะเกี่ยวกับช่วงโควิดด้วยแล้วมั้งคะ ก็เลยทำให้คนไม่เยอะเท่าไหร่
น้องใหม่ให้อาหารเร็ว
ภายในก็จะมี เล้าแกะ เล้าหมู เล้ากระต่าย แล้วก็อะไรอีกนะ เต่าด้วยค่ะ แล้วก็ยังมีสัตว์อีกมากมายที่ยังเดินไปไม่หมดนะคะ เหมาะมากเลยนะคะสำหรับ คนที่อยากมาพักผ่อนกับครอบครัว ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ นี่มีเต่าตัวใหญ่มากๆเลยค่ะ
เดินได้
เผลอแป๊บเดียวนะคะ ก็มีคนเข้ามาเริ่มเยอะแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือ คนเริ่มเยอะแล้วค่ะ มีคนมาเริ่มเยอะขึ้นแล้วนะคะ แป๊บเดียวจริงๆ นี่ก็คือบรรยากาศร้านอาหารนะคะ ราคาเป็นกันเองมากเลยค่ะ แจงชอบมากๆ ก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากๆเลยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ก็ราคาแค่ 35 บาทเองนะคะ ธรรมดา 35 พิเศษก็เป็นอีกราคาหนึ่งนะคะ แล้วก็อาหารที่เนี่ยราคาไม่แพงนะคะ ราคาเหมือนที่เราซื้อข้างนอกทั่วไปเลยค่ะ รสชาติก็อร่อยค่ะ แบบบางสถานที่ที่เราไปเที่ยวใช่ไหมคะ ราคามันจะชาร์จแพงกว่าที่อื่น แต่ว่าที่นี่นะคะ ราคาก็เหมือนเรากินตามร้านข้างนอกเลยค่ะ เขาบอกว่าทีเด็ดนะคะ น้ำอ้อยมะนาวค่ะ เป็นน้ำอ้อยสดแล้วก็ผสมมะนาวจะอร่อยมากๆ ยังไงก็มาลองชิมกันดูนะคะทุกคน
แชมป์ แชมป์สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับ <laughs> น้องใหม่สวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะ มาแล้ว ลูกสมุนอีก 4-5 ชีวิต เสื้อทีมคือมันมีเสื้อทีมเหียน ซื้อเสื้อทีมนี่ครึ่งโหลไม่ได้มึงเนี่ย
เดี๋ยวซื้อออกมาอยู่
เออ
ค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ แจงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แจงด้วยนะคะ คลิปนี้ก็เป็นการเก็บบรรยากาศเล็กๆ น้อยๆนะคะ ที่แจงได้ไปเที่ยวที่นี่ เวลาแจงไปเที่ยวที่ไหนที่แบบไม่เคยไปก็จะชอบถ่ายคลิปถ่ายรูปถ่ายอะไรไว้ แล้วก็ไม่รู้จะเอาเก็บไว้ที่ไหนคะก็เลยเอามาลงใน YouTube ไว้เพื่อบันทึกเป็นความทรงจำนะคะ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ในหัวใจของทุกคนด้วยนะคะสำหรับวันนี้แจงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย